GLP-1 ช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร คลิปนี้มาฟังกลไกที่ฮอร์โมน GLP-1 ทำงานกับอวัยวะต่างๆค่ะ ที่มีผลกับการลดน้ำหนัก GLP-1 หรือ glucagon like peptide วัน เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากลำไส้เล็กเมื่อเราทานอาหารเข้าไป กลไกการทำงานของ GLP-1 นะคะกับสมองก็คือมันจะทำงานกับส่วนควบคุมความหิว เรียกว่า Hunger and Satiety Center ค่ะ ทำให้เรารู้สึกอิ่ม ก็ลดความอยากอาหาร ทำงานกับตับอ่อนโดยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเมื่อมีอาหารเข้ามาใช่ไหมคะ ก็คือจะไปจัดการกับน้ำตาล แล้วก็ช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนกลูคากอนจากตับอ่อน ที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง GLP-1 กับกระเพาะอาหารก็คือลดการเคลื่อนไหวและการหลั่งน้ำย่อยของกระเพาะอาหาร ทำให้อาหารอยู่ท้องนานขึ้น อิ่มนานขึ้นทำให้กินน้อยลง และกับอวัยวะอื่นๆ เช่นกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อหัวใจ เซลล์ไขมัน ช่วยทำให้นำน้ำตาลนะคะก็คือกลูโคสเนี่ยไปใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังช่วยปกป้องอวัยวะสำคัญอื่นๆ เช่นไต ปอด หัวใจ และยังช่วยลดการสร้างน้ำตาลจากตับได้อีกด้วยค่ะ ในปัจจุบันเนื่องจากความที่ถ้าเป็นแบบธรรมชาติมันจะอยู่ได้แค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมคะ ก็เลยมีการพัฒนาเป็นรูปแบบของยา ตัวอย่างเช่นยาไลลากลูไทด์ยาที่ ทำตัวเสมือนเป็นฮอร์โมน GLP-1 แต่มีโครงสร้างต่างกันเล็กน้อย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ถูกเอนไซม์ย่อยสลายไปเร็วเหมือนแบบธรรมชาติ แต่ยังไงก็ตามยาเนี่ยถ้าจะใช้ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้นนะคะ และแนะนำให้ศึกษาผลข้างเคียงของยาก่อนใช้ ถ้าแบบเพิ่มเติมไปตามดูในคลิปที่มาพูดเกี่ยวกับยาได้ ถ้านอกเหนือจากยาก็คือมีการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ ซึ่งมามีการพูดเรื่องของการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติอยู่หลายคลิปเลยนะคะ ทั้งแบบอาหารหลักอาหารเสริม ถ้าสนใจการเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ เพื่อที่จะช่วยลดน้ำหนัก พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ